ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมกับ jukucrush junior นะครับผม jukucrush junior 4นะฮะโอเคก็เรามาในสัปดาห์ที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ดูพวกที่คลิปเอาแล้วกันเนาะ โอเคก็ นี่ ก็เดี๋ยวจะมี Junior 4.5 ด้วยนะครับผมก็คือแบบมาเพิ่มมีคนมาเพิ่มในเซิร์ฟนะแต่ตอนนี้ไม่มานะครับผม เขาบอกว่าเปิดรับ กรรมกร <laughs> มีการเปิดรับกรรมกรนะฮะโอเคก็ที่เห็น ประมาณว่าข้างบนนะครับบนซ้ายบนขวานะครับก็คืออันนี้เป็น mod ของลุงเบสนะครับผมก็เป็น mod Indicatia นะครับไม่รู้ว่า ถ้าอยากได้นี่ไม่รู้ต้องทำไงเหมือนกัน <laughs> ไปขอลุงประมาณนั้นเนาะโอเคมาดูเดสเคาของวันนี้นะผม เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น น้องกันจังนะครับผม โอเคเรามาดู minute day play บ้างยังเป็นโปรดเหมือนคนเดิมนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว What อันนี้คืออะไรครับผม อันนี้คือไอ้นั่นนะครับ เป็นเหมือนลูกแก้วป่ะ ลูกแก้ว เฮ้ย อย่างเท่ Lottery Shop by Before Original ถ้าอยากรู้ว่าเล่นยังไงก็ลองไปดู ช่องของ Before ได้นะครับ เผื่อเขาทำคลิปไว้นะฮะโอเคเราวันนี้เราเริ่มจาก สีขาว <laughs> สีขาวนะครับผม ไต2546เป็นไงบ้าง โอเค โอ้ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมแบบ ลืมพูดอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าคือผมไปดูมาผมก็จำไม่ได้สัปดาห์ที่แล้วมันมีอะไรบ้าง แต่ที่อันนี้น่าจะยังไม่เดินนะฮะวัด ง้อ อันนี้เป็นวัดเลยนะวัดแบบวัด เรียววัด ก็เห็นมีกิจกรรมนะครับที่เพิ่งผ่านไปนะครับก็คือวันวิสาขะนะครับผมที่เดินเวียนเทียนกันน่าจะทำกันตรงนี้ด้วยนะครับผมมีพระพุทธรูปข้างในด้วยนะครับแล้วก็ไหว้นะครับจุดเทียน หน่อย ไปจะเป็น what <laughs> มาตรงนี้มันปุ่มหายโอเค just double นะครับโอ้มีใหม่นิดหน่อยนะครับมีชื่อ just double ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม มีเกาะนิดนึง เกาะ น่าจะเป็นฟาร์มบนเกาะอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็จะมีนี่ที่ผมเห็น Lighthouse นะครับผม ประภาคารนะแล้วก็มีเรืออุ้ยมีเรือลำเล็กน้อยๆสวยงามสวยงามเรือนั่งได้ด้วยนะฮะอ๋อ สวยสวยอันนี้เป็นประภาคารของเขานะครับผมทางเข้าน่าจะอยู่ตรงไม่มีเนาะต่อไปจะเป็น Head Crab นะครับผมไม่รู้ว่าคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรนะฮะ โอเคก็ถ้ามีก็เดี๋ยวรอไปดูทางต่อไปนะครับใครรู้คอมเมนต์ไว้นะครับผม ไซโคนะครับไซโค ไซโคโอเคก็หลังจากที่เขาทุบบ้านไปนะครับก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมอย่าง ประตู Nether สุดสวยนะครับของไซโคเขานั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้ทุบไปก็เหมือนจะเป็นตรงนี้นะเหมือนจะสร้างบริษัทอะไรสักอย่างตรงนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม นี่เหมือนจะเป็นบริษัทห้างร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดูทันสมัยนะครับผมนะมีประตูรูปอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นหัวใจนะ เปิดเข้าไปเป็นประตูเลื่อนจริงๆด้วยนะครับผม อ๋อ ข้างในนี้โอ้โหสว่างจัดแล้วมีซีแลนเบิล <laughs> เฉย sea lantern ทุกๆ1ตารางนิ้วนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆ ต่อไปจะเป็น พี่เชล็อกนะครับดูซิว่าพี่เชล็อก โฮมก็ทำอะไรอยู่นะครับผม <laughs> ก็มีการปลูกไม้ดำนะปลูกทำไมครับผม ผมรู้แล้วครับปลูกทำไม อ๋อก็เหมือนจะมีริมเหมือนเดิมนะริมทะเลนะครับเขื่อนส่วนตรงนี้จะเป็นของใหม่นะครับก็คือ โอ้จะเป็นเรือนะครับน่าจะเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ใหญ่จัดใหญ่จัด ลองไปดูในช่องพี่เขาดูก็ได้นะครับน่าจะมีการไลฟ์นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอเรานะว่าจะเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนต่อไปจะเป็นสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองจะเป็นอลิสนะครับผมอลิเซ่นะครับจริงๆไอคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่เราแบบบอกว่าแบบไม่เจออะไรใช่ไหมมันไม่มีอะไรใหม่ใช่ไหมแต่จริงๆมันมีครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ไปดูนะผม มันค่อนข้างที่จะไกลนะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่แถวๆนั้นไงนั่นโอ้มาแล้วมาแล้ว นี่นะผมเนี่ยแค่ข้ามมานิดนึงนะคุณก็จะเห็น มันเกิดอาณาจักรขึ้นครับท่านผู้ชมอาณาจักรขนาดใหญ่เบิ่มนะครับก็จะมีหอคอยเต็มไปหมดเลยนะผม สวยงามมากนะอันนี้คืออะไรเนี่ยไปดูดิ ว้าวคือสูงจัดอ่ะ ผม นี่ทางออกโอเค อ๋อถือว่าสวยงามจริงๆนะผม เนี่ยเป็นเหมือนอาณาจักรริมน้ำอ่ะเฮ้ย อย่างเท่ สังเกตนะผมว่ารางทางเดินจะมีแบบสีเขียวตลอดเวลานะครับเป็นสาลายไม่ใช่สาลายเถาวัลย์ นี่จะมีฟาร์ม flower นิดหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ sunflower ตะวันนะอันนี้เหมือนจะเป็น ที่ชมวิวมั้งไม่ก็เป็น กล่องอะไรสักอย่างนะครับเอาไปขังอะไรสักอย่างหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะมี เหมือนเป็นน้ำตกชั้นน้ำตกแบบเป็นชั้นๆว่าออนเซ็นเลยไง <laughs> คือถ้าเป็นน้ำหมดนี่ออนเซ็นเลยเนี่ย มีควันหน่อยๆนี่ใช่เลยเนี่ย น่าจะยังไม่เสร็จแหละเดี๋ยวน่าจะมีอะไรมาเพิ่มก็รอไว้ดูสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นไม่เกลสีอะไรนะสีเหลือง พักผ่อนนะผมคนนี้ เป็นไงบ้าง ก็บ้านเขาน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมบ้านตรงนี้แล้วก็มีปราสาทตรงนั้นนะที่เราดูไปแล้ว นะอุ้ย นี่ครับมาแล้วครับ เขามาแล้วครับเราจะเร่ง โอเค อาจจะเยอะไป7นี่ครับอันนี้เป็นผลงานล่าสุดที่เขาน่าจะกำลังทำอยู่นะครับผม น่าจะเป็นฐานทัพนะครับฐานทัพเป็นแบบฐานทัพแหละ นะน่าจะแบบประมาณดีมเลสอะไรประมาณนั้นที่เราดูมาผ่านๆมานะครับ โอเคก็นี่ครับเริ่มมีการสร้างการใหญ่ขึ้นมานะครับผมนี่นะ นี่ต่อไปจะเป็น I อันนี้โอ้ อันนี้มันชื่ออะไรนะ อยู่ในอะไรลิลักคุมะอะไรนะปะ <laughs> น่าจะเครือเดียวกันหรือไม่ใช่อุ้ยอันนี้เป็นชิโร่นะครับผมมาชินจังนะครับผม นี่ดูโอ้โหตัวเบิ่ม <laughs> ตัวเบิ่มเทิมเลยอ้าวเดินไม่ได้ด้วย มันนี้อันนี้คืออะไรนี่ เหมือนอ๋อเขาอยู่นี่ด้วยสวัสดีครับ อันนี้เหมือนเป็นร้านไม่ใช่ร้านเปล่า โปรเจกต์บ้านหลังใหม่แนวโมเดิร์นแบบยังสร้างเสร็จเด้อไม่เสร็จบอสเสร็จบอสเสร็จบอสเสร็จ นะฮะเป็นบ้านของเขานั่นเองแนวโมเดิร์นนะครับมีกระทะด้วยอุ้ยสวยงามจริงๆตรงนี้ อ๋อยังไม่เสร็จนะครับผมเขากำลังน่าจะสร้างอยู่ เอ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยอ๋อไม่ใช่ห้อง โอ้ตรงนี้มีโบสถ์ด้วยนะครับผมโบสถ์นะเมื่อกี้มีวัดนะครับอันนี้มีโบสถ์คริสต์นะครับผม มา เข้าไหนเข้าไหนนี่ครับนี่ โทรศัพท์อยู่ในซิงค์นะครับผม <laughs> ต่อไปจะเป็น ไซมอนนะครับผมไซมอน วัด ถามจริง เอ้ย อันนี้ที่ไหนครับเนี่ย <laughs> คือบ้านไซมอนเป็นบ้านที่จำได้ไหมครับที่มีประตูลับอะครับที่ตอนแรกมีแต่เกาะ เป็นแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีเต็นท์อันนี้อยู่เต็นท์เดียวแล้วก็บ้านอยู่ใต้ดินที่มันเป็นประตูลับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ my god เขาเตรียมการใหญ่แล้วครับผมช่วงนี้หน้าพี่นุ้ยยังอยู่ที่เดิมแป้นเหยียบก็ได้มั้ง ปุ๊บ ปุ๊บปะโอเคตรงนี้ <laughs> มีเสียงตึ้งตึง นะฮะก็ในนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะผมนะเขาน่าจะเอาเวลาไปทำงานการใหญ่นะครับผม <laughs> โอเคสุดยอดนะคนนี้เริ่มมีการอัปเดต เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับคนต่อไปจะเป็น ดีมเลสนะครับดีมเลสบ้านใหญ่ๆนะ นี่นะครับคนที่ใช้เพชรเป็นทางเดิน <laughs> นะครับเขาบอกว่ามีเพชรตามนี้ด้วยนะครับตามไอ้รอบๆนี้ไหนว่าอ๋อมีเป็นแร่ด้วยนะครับผมนี่ อ๋อเรียกได้ว่ารวยจัดๆเลยทีเดียวนะครับมี emerald อ๋อดูซิว่าเขาทำ biome เสร็จครบทุกทางหรือยัง อันนี้อันใหม่ปะเนี่ยไม่เนาะเหรียญเก่าเอ้ยอันนี้เหรียญใหม่เฮ้ยไม่รู้จะไม่ได้น่าจะอันใหม่นะนี้แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฐานดีมเลสนะครับไม่รู้ว่าเขาแอบไปทำอะไรข้างนอกหรือเปล่านะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดู โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน ต่อไปสีเหลืองจบแล้วสีเหลืองแล้วสีเขียวบ้างแล้วกันมาตะวันซิตะวันซิ ตะวันซี่เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะผมหรืออาจจะมีรอบๆ ถ้าที่ดูก็ยังไม่เห็นนะฮะ เอ๊ะก็ไม่เป็นไรครับไปดูที่ต่อไปดีกว่าใครรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นกันจังนะครับยุยี่กันจัง แต่ที่ผมอยากดูเลยก็คือเป็น รางรถไฟครับผมเขาต่อรางรถไฟถึงไหนแล้วผมอยากรู้อันนี้ทำไมไอ้โกเลมที่มันอยู่ข้างในมาอ้วนเกินมันก็ทางบังบ้านออกมาหรือเปล่า มันน่าจะพังบ้านออกมา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าดู ไอ้รถไฟเขานะน่าจะทางนี้แหละไง โอเคเหมือนเดิม ดูซิว่าทางเขาต่อไปถึงไหนแล้วนะครับผม น่าจะมีวงจรโอ้มีทางลงเพิ่มเติมนะ ส่วนรางรถไฟนี่น่าจะไปไกลหรือเปล่าโอ้ตรงนี้เหมือนจะมีสถานีอะไรอีกไม่รู้ มีเลี้ยวนะผมมีเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเก็บวัด <laughs> อ๋อเลี้ยวมาเก็บตรงนี้ นะฮะตกใจนะเขาน่าจะทำแบบทางโยงทางแยกต่อนะผมโอเคก็รอติดตามชมนะสำหรับโปรเจกต์นี้นะบ้านมันจะอยู่ใกล้ๆกันอะไรมันก็งงหน่อย โอเคที่ต่อไปนะครับผม ที่ต่อไปจะเป็น สีอะไรนะ โปรดนะครับโปรดก็ดูไปแล้วนะผม ที่เดียวกับไซโคนะครับต่อไปดู ไลเตอร์นะครับไลเตอร์ไฮเฟสนะครับดูซิว่ามียังไงอะไรยังไงบ้าง โอ้ my god เบียคอนขึ้นเต็มเลยตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้นะครับเขาเจาะเหมือนทำฟาร์ม guardian เลยนะครับแต่ไม่น่าใช่นะครับน่าจะทำเป็น ฟาร์มอะไรสักอย่างแล้วมั้ง มีนี่มีให้ดู ใต้น้ำด้วยนะเทพเลย ที่ต่อไปจะเป็นกีฬาสีเขียวสีเขียว นี่เป็นฐานลุงเบสนะครับเราไปดูคิวโซฮาร์ดดีกว่า คิวโซฮาร์ดเป็นไงบ้าง คิวโซฮาร์ด หัวกะโหลกในคลิปที่แล้ว บ้าน สนาม PP หรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็น spawn หรืออะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรโอเคไม่เป็นไรไปที่ต่อไปดีกว่า สีเหลืองเราไปแล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้ไปดูแมรี่เฟสนะครับผม แมรี่เฟสนะครับคนนี้เขาเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยอาจจะเข้ามาเล่นไม่ค่อยได้นะครับน่าจะมี บ้านวันนี้นะครับก็ พอมีของอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไรไปที่ต่อไปดีกว่า ไปดูบ้านหลังนี้ก่อนเลยครับPUBJ พับ J พับ J <laughs> หลังนี้ค่อนข้างจะอัปเดตเยอะนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าอัปเดตอะไรมั่งนะแต่ว่ามันเยอะนะครับมันดูสวยอ่ะ ก็เนี่ยถ้าเราบินดูมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมถ้าเราเดินดูคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหสวยจัด นะครับผมนี่ผมจะเปิดแบบนี้ให้ดูโอ้โห เป็นไงครับผู้ชมเป็นไงครับ ปลื้มปลื้ม อันนี้อันนั้นมีอะไรด้วยนะ นี่ตรงนี้มี เหมือนบ้านแม่มดอะไรสักอย่างนะ สวยงามสวยงามฝั่งนี้น่าจะเป็นของอีกคนนึงนะผมน่าจะ ทำอันนี้เพิ่มหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วว่าอันเก่าเป็นไงนะฮะคลิปที่แล้ว เอ๊ะไม่เป็นไรเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับผม ต่อไปจะเป็นสีฟ้านะครับผมสีฟ้า ไปบ้านนี้นะครับ หมู่บ้านนี้ก็น่าจะมีอัปเดตเหมือนกันนะฮะ นี่ตึกใหญ่ๆสูงๆนี่นะครับตึก F อะไรอย่าง ตรงนี้เหมือนจะมีลิฟต์มีอะไรด้วยนะลองกดดู กดอีกรอบมันจะเป็นไง อ๋อลิฟต์มันจะลงนะ สุดยอดสุดยอด ตืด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 รอแป๊บหนึ่ง เป็นลิฟต์ นะ ค่อนข้างที่จะ แคบนิดนึง โอเคเมื่อกี้เราตกทำไมก็ไม่รู้ รอบนี้ไม่ตกชัวร์ ไม่ตกละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Emergency exit <laughs> ดีมีทางออกด้วย ก็ตรงนี้นะครับจากที่มันมีอยู่แค่ 2-3 ชั้นนะตอนนี้มันน่าจะมีเป็นกลายเป็นลุงแล้วนะครับมันคืออะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นฟาร์มเหมือนเดิมแล้วเนาะ โอ้โห อันนี้คืออะไร คืออย่างน่าจะเป็นห้องเก็บของอะไรประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวผมดูข้างบน ก็เหมือนจะเป็นสร้างไว้ น่าจะเป็นห้องเป็นอะไรเฉยแล้วมั้ง ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ นี่ก็บ้านข้างล่างที่เราเคยไปคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วก็นี่เหมือนจะมีกระโจมขนาดใหญ่นะครับผมไม่เป็นฟาร์ม sugar cane นะครับผมอันนี้ของใครไม่รู้นะแต่มันมืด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 First จุงนะครับของ First จุงนะครับแต่เราจะแกล้งเขาด้วยการ <laughs> เก็บให้เขานะครับอย่างนี้ <laughs> โอเคเรามาต่อกันดีกว่าโอ้ตรงนี้มีบ้านสวยๆอยู่นะครับผมเป็นบ้านโมเดิร์นนะไม่รู้ของใครเหมือนกัน โอ้ปิดด้วยนะครับของเอ้ยของสลามี่เหรอ ไม่รู้อะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นบ้านแนวโมเดิร์นนะครับผม ชอบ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 สวยงามนี่บ้านของสลามี่นะครับ งอเป็นธีมโมเดิร์นนะครับแต่ว่าแบบ สไตล์แบบสีขาวดำ เน้นสีขาวนะครับอ๋อ มีแดงตัดนิดๆนะครับ ถือว่าสวยทีเดียว ชอบชอบชอบนึกถึงบ้านพี่ทูตอนซีซั่น7เลย นะเฮ้ยตรงนี้ก็จะมี บ้านอีกคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็น RKG Modern นะครับ Modern โอ้เขามีไอ้นี่เยอะขนาดนี้นะเพียคอน มีบ่อน้ำหน้าบ้านนะครับสวยงามต้นไม้เยอะชอบมากนะครับต้นไม้สูงๆโอ้โหนี่มีหลังบ้านด้วยไงล่ะ ที่นั่งกินเค้กชิวๆมีสระว่ายน้ำโอ้มีที่โดดด้วยตรงนี้มีหลุมอะไรไม่รู้น่าจะกันแบบการลงมาอะไรเงี้ยป่ะแบบขากระแทกพื้น <laughs> มีเค้กกลางน้ำด้วยอันนี้เป็นบ่อแบบอะไรประมาณนั้นอ่ะกินเค้กกลางแบบเล่นน้ำไปด้วยกินไปด้วยอะไรเงี้ย ยอดสุดยอดหรือมันเป็นห่วงยางวะ เฮ้ยมันสไตล์คล้ายๆกัน <laughs> ประมาณนี้อ่ะตรงนี้ไม่ได้มาหลายสัปดาห์นะผมมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มนะ นี่เหมือนจะเป็นบ้าน ใหม่นะมั้งน่าจะไม่เคยมาแล้วมั้งตัวเนี้ยเพราะว่าไม่ค่อย ได้มาแถวนี้เลยนะ นี่ก็จะมีแบบเป็นที่นั่งกินตามทางมีห้องเก็บของ มีอะไรประมาณนี้นะผมครับตรงนี้ ที่ต่อไปจะเป็น สีอะไรนะสีฟ้า หมู่บ้านนี้คิวโซฮาร์ดเฟชิลอนอันนี้เหมือนจะไม่มีอัปเดตแล้วนะผมน่าจะหยุดพัฒนานะครับ นี่ครับบ้านหมอบอสนะผม สุดเทพครับสุดเทพ เป็นไงบ้างบ้านหมอบอสน่าจะมีคฤหาสน์ขึ้นมาสัก 4-5 หลังได้นะผม โอเคไปดูกัน เท่าที่ดูก็ตรงนี้น่าจะยังไม่เสร็จด้วยเหมือนกันนะ เขาอาจจะไปทำอย่างอื่นอยู่ก็ได้นะผม ประมาณนี้นะครับอันต่อไปจะเป็น คนสุดท้ายแล้วเรียงชิรอนนะครับบ้านที่เราไปแล้วน่าจะแหลกสุด แต่คราวนี้น่าจะผมจะพยายามไม่แหลกนะครับไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าเรามาโหลดแป๊บนึง นะมันน่าจะไม่แหลกนะ โอเคน่าจะได้อยู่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  โอเคตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเขานะเป็นหลุมๆนะครับผม ไม่ใช่เป็นหลุมเป็นโดมๆนะครับมันเริ่มFPS ตก นี่เป็นทางขึ้นนี่น่าจะทางลงโอเค นี่นะครับก็เป็นทางเดินของเขานะผมจำไม่ได้นะว่าอันไหนมันอันใหม่อันเก่านะเพราะว่า อันที่เรามามันแหลกมากนะครับจำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ตามโดมพวกนี้จะเป็นฟาร์มนะสีเหลือง ส่วนสีเขียวน่าจะเป็นประตู Nether นะครับสีส้มนี้จะเป็นฟาร์มเหล็กฟาร์ม NPC ฟาร์มอะไรไม่รู้ที่มี เหล็กเต็มเลยนะแล้วก็เลม ก็เหมือนจะมีแถวๆนี้เป็นของใหม่นะครับฝั่งนี้เป็นของใหม่สีชมพูคืออะไรสีชมพูไม่มีทางมีอยู่ เหมือนจะทำเป็นโดมไม่ใช่นะครับแต่ว่ายังไม่มี ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ห้องเก็บผลผลิตนะครับอันนี้จะเป็นห้องเก็บของนั่นแหละจากท่าแล้ว จริงๆโอเคเราไปดูโดมใหม่ๆกันบ้างดีกว่ามันเริ่ม FPS มันเริ่มตกแล้วนะผมไม่เป็นไร ฟาร์มอ้อยนะครับเขามีฟาร์มทุกรูปแบบเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นฟาร์ม แคคตัสนะฮะแคคตัสมองเพชรนะครับ FPS เริ่มตกนะขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมนะ มันตกอีกแล้วนะโอเคก็ประมาณนี้นะเขาน่าจะกำลังไล่ทำฟาร์มทุกอย่างอยู่นะผม <laughs> มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่เขาทำสวยด้วยประเด็น แค่น่าจะหมดแล้วเนาะ คิรอนไปแล้วเมลี่เฟสไปแล้วคิวโซฮาร์ไปแล้วโอเคก็คงน่าจะหมดเท่านี้นะผมถ้าผมลืมไปบ้านใครก็ ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงมีเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะผมเอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ จูเนียร์นะผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย